มาเลาะตลาดเทศบาลสกลนครนะครับ วันนี้ตลาดบายพาสนะครับ ไปดูอาหารข้างในกันครับ
เมื่อก่อนอะสีอย่างแดงอะ เต็ม
ตลาดใหญ่มาก ไปดูเมนูกันว่ามีอะไรขายบ้าง ไปดูอาหารกันครับ น่าจะเป็นต่อขุมเนี่ยเนาะขีดละ100โอ้ยข้าวโพดต้มก็เต็มเลย ต่อ เดินดูเดินดูแล้วเอามาทางโน้นแล้วก็วกกลับมา เผื่อมีอะไรสนใจ ตัวใหญ่บ่สนใจบ่ เอาอยู่บ่ก้อนขี้เหล็ก <laughs> กลัวเจ็บขาบ่ กลัวเจ็บขา อ้อมไปฝั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยว อ้อมดูเดินดูว่ามีอะไรบ้างนี่ ไม่มีละเดินออกทางนี้เนาะ ไม่มีละเจ๊นางไปเลย เดินมานี้ก็มาดงทุเรียนโอ้ยมีแต่ภูสวยๆ
ต่อหลุม800ต่อหน้าโล
อันนี้ขายยังไงนี่
700จ้า
อะไรนะ
โลละ700
โอ้อันนี้ล่ะแบบนี้ล่ะ
อันนี้ 800จ้ะ
อันนี้800เอานี้แหละ
ตัวนี้บ่ตั้งเอาโลนึงบ่
เอาโลนึง ขอดูหน่อยอันนี้
เต็มหมดจ้ะ
มันทับกันไหมนี่โอ้
เต็มหมดเพราะว่าเขาเราออกมาแล้วก็เป็นชิ้นเป็นอันอยู่ดอกเอาตัวนี้ก็ได้
โอ้ เลือกเอาก็ได้บ่หรือว่าเอาเป็นชุด
แล้วแต่เจ้าเอาโลดเขาก็สั่งให้โลนึงคือเก่า
สั่งตัวนี้ด้วย
ตัวนี้บ่ฮอดโลดอก
บ่
ใส่อีกใส่หมดนี่มันเบา หมดนี่ก็ยังบ่ฮอด
เอาตัวนี้ใส่
เอาได้มาเลย
ยังบ่ฮอดอยู่เอาตัวนี้
มันเบาได้
บ่ เอาตัวใต้นี่ใส่
มาเลยมาเลยน้องเมมจ้ะ <laughs> อยากเมมจ้ะเจ้า
ฮอดแล้วเอาตัวนี้ใส่อีกเอาโอ้โลละ
มาอีก มันเบาพอดีเลย
เท่าไรก็
800ค่ะ
เจ๊นางเจ๊นาง เอาอีกเอาสองไหม เอา2 โลไหมเลือกโลหนึ่ง800 800เอาอีกไหมหรือว่าเอาแค่โลหนึ่งก็พอ
จ้า 50 ค่ะ7 ขีดจ้ะ โล80จ้ะ
มันถูกกว่าอยู่นู่นอยู่เนาะ
ก็ขายพัน 1,200อยู่ได้
เอา อีกโลหนึ่ง700ไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้ค่ะ ขายถูกเลย
สั่งเอาอีก
ให้สั่งมัน
สั่งอีกโลนึงเอาให้เพิ่นก่อนก็ได้
ซ้ำมาไม่เลยยายซ้ำกันค่ะ
ปรากฏว่าไม่เห็นต่อนะครับก็เลยซื้อต่อ
อันนี้100งามเนาะ จ้าแกะใหม่ๆเลยแกะเองมา ขอบคุณนะคะ
นี่ ซื้อต่อด้วยครับ
ดีจ้ะ
ฮะ เหลือพอดีอยู่บ่
จ้าพอดีเลยถึงละโล
บ่แม่นแถมบ่นี่
โอ้ยกำไรหนูไม่ได้หลายได้หนูได้
บ่
50 60 บาท
เจ๊แล้วนึกว่าแถมอยู่
1,600
ได้ต่อเลยครับ ยกให้เบิ่งแน่สองถุง ยกสองมือแน่ไหมค่ะ
ฮะ
ยกสองมือให้แน่
ยกอันนี้
ยกสองยกถุงนี่น้ำ2 โลแล้วนี่ครับถุงละโล อ้าวไปดูเมนูอื่นครับ ได้แล้วนี่2 โล2 โลอยู่บายพาสสกลนครนะครับ2 โลต่อหลุม ต่อโลเท่าไหร่ต่อเนี่ย
โลละ600
มีหลายราคานะครับ มีหลายราคา
อะไรจ้า เชื่อมาข้อกินได้สัก20 บาทก็นะเป็นยังไงเธอนี่ กิโล ซื้อมาสวงบ่มันมาซื้อมาสวงหมดก่อนมันสวง ไม่ได้ยังดีเด้ได้เขียดได้กบนี่เด้ ปลาไหลกับพ่อ กลัวหายพ่อป่านนี้นะเนี่ย ดีนั่น แกงให้กินนะ เออย่าได้แกงให้กินดู
ข้าวเหนียวครับ
เอาบ่อยากทำไมน้องดังมาวะ มาแล้วจ้า นี่จะเป็น นมชมพู
ต่อหน่อยโลจักบาทต่อหน่อย
อะไรครับ
ต่อหน่อยโลจักบาท
ขีดละ80 บาท
โอ้ขายเป็นโลละ800พ่อก็เริ่มแมนมาข้อวะ
ราคา20 บาทค่ะลำไยค่ะ
โอ้ผมนึกว่ามาข้อแม่ม่านอยากกินมาข้อ
นี่เขาขายจากบาทขีด
ขีดละ80ต่อคุ้ม
ยางรถมันแบน ยางรถคุณตาน่ะแบน
ครับ ต่อล้มที่เราได้มานะครับต่อนะครับต่อยักษ์ ได้มา2 ถุงแล้วก็จะ ทำการนึ่งนะครับเพื่อจะได้แกะ ตัวอ่อนมันออกมา ทำการนึ่งนะครับ นี่ นึ่งนะครับนึ่งซะก่อน นี่ไงครับ ตัวมันยังกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก นึ่งซะก่อนนะครับ นึ่งให้สุกประมาณ30 นาทีครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับโอเคนะ เดี๋ยวปู่หลาวจะแกะให้ดู นึ่งซะก่อน โอ้ ตอนนี้ใส่ลงไปในซึ้งนะครับ เตรียมซึ้งเลยอีก30 นาทีครับเราก็จะเอาขึ้นมาแกะ รอดูนะครับปิดฝานะครับปิดฝาปิดฝา ฝาแล้ว ตอนนี้เราก็นึ่งสุกแล้วนะครับก็ปิดไฟเรียบร้อยนะครับเปิดดูนะครับ โอ้ไอหมอกขึ้นเต็มเลยครับ ไอหมอกขึ้นเต็มเลย โอ้ร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูนะว่า สวยแค่ไหน จะยกไปแกะดู หลังจากนึ่งเสร็จแล้วเนาะ ปล่อยให้มันเย็นก่อน โอ้ สุดๆเลย สุดๆเลย นี่ไงครับ สุดๆเลยครับ สวยมากสวยมากเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวจะแกะ ต่อหลุมครับที่เรียกว่าต่อหลุม ใหญ่มาก ต้องมาแกะ ตัวดักแด้ของต่อนะครับ ดักแด้ของลูกต่อนะครับตอนนี้เรากำลังแกะ แม่มันตัวเบ้อเร่อเลยครับ แม่มันตัวเบ้อเร่อเลย แกะทิ้งนี่ก็ได้มา แกะเอาดักแด้มันออกจากรังมันนะครับตอนนี้ จะไปยืนเบิ่งจะเห็นขี้โพนข่อยบ่ มามันสิความเนี่ยมาบ่เอา เห็นโพนข่อยบ่
บ่
โอเคเห็นแต่มือเนาะ
อืม
คือแซ่บใช่ปะจิ้มเบิ่งก่อนเด้อ สุดๆเลยป่ะ
ถ้าบ่ขึ้นเนินมันบ่เห็น
แกะดักแด้มันออกจาก รังมัน รังของต่อ หลังจากเรา แกะ ดักแด้มันออกจากรังมันนะครับแล้วก็จะมาแพ็คใส่ถุงไว้นะครับ แล้วก็จะทำกินเป็นถุงๆเป็นต่อยักษ์นะครับนี่ ต่อยักษ์ต่อใหญ่ ปีหนึ่งก็ได้กินครั้งเดียวนะครับเฉพาะหน้าฝน ต่อยักษ์ต่อใหญ่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำกินให้ดูนะครับผม นี่ไงต่อยักษ์ปี68ต่อยักษ์ยักษ์ต่อยักษ์ต่อยักษ์ ตัวมันไม่เหมือนต่อหัวเสือนะครับตัวมันจะเป็นสีเหลืองๆครับดำๆเหลืองๆ ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวนี้ซื้อมาจากตลาดบายพาสสกลนครนะครับ สกลนคร
น้ำมันหมูลงไปนะครับ เจียวพริกเจียวกระเทียมก่อน
เราจะให้มันหอมๆก่อน
ร้อนได้ที่ลงไปเลย ต่อนนี้เราก็นึ่งแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อ
นึ่งแล้ว
นึ่งแล้วสุกแล้วนะครับเรามาคั่วเอารสชาติ หอม
ได้หน่อยก็แล้วมันห้อนไปน่ะเขาก็ต้องกินน่ะ สวัสดีของเจ๊ส้ม เฮ็ดมาหลายๆที่มาก่อน บ่เจ๊ส้มเดี๋ยวให้ผัวเราเอาเมื่อเขาอยู่กินหรอบ่ล่ะ
กินแล้วเมื่อเลย
ขา อะไรคะอ๋อ เออ
สุกแล้ว โอ้โคตรสละต่อ
เค็มๆมันๆนัวๆอร่อยฮะไปกินครับ
จ้าจ๋าจ้าจิ๋วจิ๋ว
ไปจ้าจ๋าไป
มาแล้วครับ โอ้โหนี่มีแกงหน่อไม้คุณแม่นะโอ้
ต่อโดยเสียเจครับเลี้ยง
ไส้ข้าวโพด
งานมา
แม่ซื้อมา
เอาบอก
มาเริ่มกินน้ำกันครับ สุดยอดสุดยอด
ซูชิต่อครับ
แซ่บดี
ผู้กินหยังผู้
ตัวนี้ก็อร่อยนะตัวแก่ ตัวแก่ที่ยังบินไม่ได้
เอาผู้บ่ไม่ลูก
โอเคกินข้าวกันนะครับท่านผู้ช
กินตับ
ม
เอานี่มา โหลดครับ